Do you want to know?
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี นะคะมาทักทายอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าไหมแพรทิพย์โทนสีขาวอัดกาวนะคะ สวยเรียบหรูจริงๆนะคะ วันนี้ก็มาให้ เอฟ ซี นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมใครที่กำลังมองหาโทนสีขาวก็มีให้ชมนะคะ ก็จะมีอกตั้งแต่ สามสิบสอง สี่สิบสี่ นะคะสำหรับราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่าถ้าโอนสดก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเก็บปลายทางก็จะบวกอีก ห้าสิบ บาทนะคะ เช็คไซส์รายละเอียดให้ดีก่อนสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าทางร้านนั้นไม่รับเปลี่ยนคืนนะคะ ถ่ายจากงานจริง รับรองตรงปกแน่นอนนะคะ ขอบคุณสำหรับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยเพราะว่าจะมีเสื้ออัปเดตตามเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ